กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการของเราค่ะกับในช่วงของ RSU Society ค่ะแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะคะเราจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับในแวดวงของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทสำคัญของมหาวิทยาลัยรังสิตเกี่ยวกับการอนุรักษ์ดนตรีไทยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะทางด้านของมหาวิทยาลัยรังสิตของเราค่ะจะมีการจัดการประกวดดนตรีไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระราชินีนาถแล้วก็นะคะเป็นการแข่งขันนะคะในระดับมัธยมศึกษาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งที่ 11 แล้วค่ะแล้วก็แขกรับเชิญของเรานะคะก็อยู่ในรายการแล้วค่ะต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญนะคะอาจารย์วสันต์ยอดอิ่มค่ะซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
เอาละค่ะอาจารย์คะสำหรับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งที่ 11 แล้ว
ครั้งที่ 11 ครับ ต่อเนื่องเป็นปีที่ 11 แล้วครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานเนี่ยคือจัดขึ้นมาเพื่ออะไรคะอาจารย์
ก็อันดับแรกเราก็จัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ กับอันที่สองหลักๆเลยก็คือเพื่อที่จะ เป็นการอนุรักษ์และก็สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมทางดนตรีไทย
ค่ะ
นะครับ ให้ กับเยาวชนแล้วก็วงการดนตรีไทยของเรา
ค่ะ อ
อืมื
ม
แล้วอย่างนี้มรังสิตเป็นคนจัดค่ะอาจารย์แต่ทำไมเพราะอะไรถึงเลือกระดับชั้นมัธยมคะอาจารย์
ผมคิดว่าช่วงชั้นช่วงวัยของนักเรียนมัธยมเนี่ยเป็นการฝึกดนตรีแล้วก็มีพัฒนาการค่อนข้างสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็จะเรียนดนตรีขั้นสูงขึ้นไปอีก
อ๋อ
นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ช่วงชั้นมัธยมเนี่ยก็จะมี นักเรียนแล้วก็โรงเรียนที่สนใจเป็นจำนวนมากทั่วประเทศ
ค่ะ ทั่วประเทศก็คือเข้าร่วมแล้วก็ให้ความสนใจในการแข่งขันนี้ค่ะ
ใช่ ให้ความสนใจครับ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วเด็กๆที่เข้ารอบในด้านของการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเขามีผลงานเป็นยังไงคะน่าพอใจไหมคะอาจารย์คะ
ก็สำหรับ
ค่ะ
ที่เขาส่ง
ค่ะ
เทปบันทึกการแสดง
อืมค่ะ
ที่เรากำหนดไปว่าเป็นเพลงอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งมาปีนี้มีพัฒนาการดีมาก
ค่ะ
อ
และทุกวงเล่น
ื ม
ตั้งใจ
ค่ะ
สร้าง
ค่ะอาจารย์
งานดนตรีไทย
ค่ะ
นะตรงตามกับแบบแผน
อาค่ะ
ดนตรีไทยเดิมซึ่งเราต้องการอนุรักษ์
ค่ะ
อ่า
แล้วก็สืบสานต่อไปเนี่ยค่อนข้างมีฝีมือดีมาก
ค่ะ อ
โอ้โห
กรรมืการตัดสินรอบแรกก็หนักใจ
ม หนักใจเลยใช่ไหมคะแค่
ครับ
อืม
เป็นเทปบันทึกภาพมาก็หนักใจแล้ว
ใช่ ตัดสินตั้งแต่
ค่ะ
9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม
โอ้โหเป็นช่วงเวลาที่นาน
โอ้โหเหนื่อยเลยอะ
รอบแรก ครับ
เวลานานมากนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
แล้วผ่านรอบแรกมาได้กี่วงอะคะ
ส่งเข้ามาทั้งหมด
ค่ะ
14 วงนะครับเรา
ค่ะ
คัดเข้ามา
ค่ะ
6 วง
อืม
6 วงครับ
ก็ไม่ถึงครึ่งเนาะ
กับ ไม่ถึงครึ่งครับคือ
ค่ะ
ก็ทางครูเนี่ยท่านจะมี ทำนองทางร้องทางคล้องแล้วก็มีเทปบันทึกซึ่งเราออนไลน์ให้
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ทางวงก็ฝึกซ้อม
ค่ะ
ตามแนวทางเพลงของครูที่เป็น
อืม
อ
มาตรฐาน
อื
ม
มค่ะ
ใครผิดหรือพลาดเพียงนิดหน่อยครูท่านก็จะ
ค่ะ ตัดคะแนนหรือเปล่าคะอืม
ใช่ครับ เพราะว่าทุกวงมีมาตรฐาน
ของ
อืมค่ะค่ะ
สูงหมด
สูงว่า
เราก็ วิธีเลือกก็คือเลือกไม่ยากเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใครผิด
นิดหนึ่ง
มากที่สุด
ค่ะ
อ่า
ก็เหมือนว่ามี100คะแนนเต็มแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเขาผิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ แต่ไม่ได้แปลว่าวงที่ถูกตัดออกจะได้คะแนนน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ได้เยอะ
ได้เยอะครับ
อื
โห
ม
แล้วอย่างนี้ ประเภทที่น้องๆส่งเข้าประกวดเนะคะอาจารย์มีอะไรบ้างคะประเภทดนตรีไทย
ปีนี้เราจัดประกวดวงนะครับวงนี้ก็ประกอบไปด้วยเครื่อง
ค่ะ
สำคัญเช่นระนาดเอกระนาดทุ้ม
ค่ะ
อืม
อืม
เครื่องสายซอ
ค่ะ
นะครับซอด้วงซออู้แล้วก็ซอสามสาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับก็เป็นวงอ่ะ
ค่ะ
ส่วนในเครื่องมือประเภทเดี่ยวเนี่ยปีนี้เราประกวด
ค่ะ
ระนาดเอก
ค่ะ
อ๋อแล้วนั่นอีก
ครับแล้วก็ จะเข้ทั้งระนาดเอกแล้วก็จะเข้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีเสียง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเอกอยู่แล้วดัง
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เพลงที่เลือกท่านครูจากโรงเรียนจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์เนี่ยท่านก็
ค่ะ
เลือกเพลงเช่น ระนาดเอกก็คือเลือกเพลงเชิดนอก
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเคยได้ยินกันประจำนะครับ
ค่ะ
ใน
อืม
หนังเรื่องโหมโรง
ค่ะ
นะฮะส่วนจะเข้ก็เพลงลาวแพน
อืม
ก็จะเพราะมาก
อื
นะครับ
ม
ส่วนร้องเดี่ยวก็จะเป็นเพลงร้องเดี่ยวชายก็จะเป็นเพลง
ค่ะ
ร้องเดี่ยวหญิงร้องเดี่ยวชายเนี่ยนะครับก็จะเป็นเพลงแสนสนอแล้วก็
ค่ะ อืม
นาคเกี้ยวของร้องหญิง
อ
ค่ะ
นะครับนักร้องหญิงนะครับ
ืม ค่ะ
คือทุกทีทุกปีเนี่ยประเภทเดี่ยวเครื่องมือเราก็จะเปลี่ยนเครื่องมือไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อ๋อืค่ะอย่างปีนี้ก็จะเป็นที่อาจารย์บอกว่าเป็น
อ ม
คือระนาดเอกกับจะเข้นะอย่าง
ระนาดเอกกับจะเข้อืม
อ๋อ
ปีก่อนก็จะเป็นของวงเล็กกับ
ค่ะ อืม
ซอสามสาย
อื
นี่ก็
ครับ
ม
นี่ก็คือภาพ
จากเมื่อปีก่อน
การประกวด
การประกวดเมื่อครั้งที่9 จะเป็น
ค่ะ อื ม
อ๋อ
อันนี้เป็นประเภทวง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในปีนั้นเนี่ยเราประกวดก็คือจะเป็นซอสามสายกับของวงเล็ก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็จะเสียงเบาๆหน่อยแต่จะเพราะไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อืม
ส่วนในปีนี้นะครับในปีนี้ก็จะเป็นระนาดเอกก็เสียงจะดังเพราะเป็นเครื่องมือชิ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอกของวง
อื
ค่ะ
กับจะเข้นะครับ
ม นี่ไพเราะ
นะครับ
ซอสามสายนี่ก็คือจะเป็นน้องคนที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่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 
ค่ะอาจารย์คะแล้วสำหรับในเรื่องของการตัดสินล่ะคะเราจะต้องมีข้อกำหนดอะไรในการตัดสินอย่างที่อาจารย์บอกว่าจะมีข้อกำหนดว่าจะมีรูปแบบเพลงหรือว่าจะเป็นรูปแบบการร้องแบบนี้ถ้าหากทำผิดพลาดจากที่มีการวิฟไปก็จะมีการตัดคะแนน
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีกฎเกณฑ์ในการที่จะเลือกน้องๆที่จะเข้ารอบแล้วก็เลือกน้องๆที่จะเป็นผู้ชนะเลิศอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ขั้นแรกก็คือถูกต้อง
ค่ะ
อันที่สองคือบรรเลง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของดนตรีไทยเ
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
พราะว่าเราทำหน้าที่สืบสาน
อ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเพลงพวกนี้ไม่ได้เล่นโดยทั่วไป
ค่ะ
ครับเป็นเพลงที่ไพเราะเล่นยากเราก็เลยต้องเน้นว่าการสืบสานเนี้ยก็ต้องจริงจัง
ค่ะ ค่ะ
ส่วน ที่เราน่าจะเชื่อถือได้ก็เลยก็คือ คณะกรรมการเนี่ยเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านดนตรีไทยทั้งสิ้น
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ อย่างปีนี้เรามีทั้งหมด
ค่ะ
17 ท่าน
โอ
อื้ ม
มาดูทีละเครื่อง
ค่ะ
แล้วก็ดูทีละคนของเด็กๆที่ขึ้นไปเล่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
เช่นว่ากลอง
ค่ะ
ก็จะมีครูที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลองโดยตรง
ค่ะ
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 นะอย่างเงี้ย
ค่ะนี่ตอนแรกเราคัดออกมาจากทางด้านของวิดีโอที่เขาส่งมาเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
เหลือมาที่เหลือเนี่ยที่เข้ารอบตัดสิน
ครับ
ก็คือจะต้องมาโชว์แบบนี้โชว์ให้
ก็คือใช้
ใช่ใช่
คณะกรรมการเห็นกันแบบซึ่งหน้าเลยสดๆที่จะจัดขึ้นใน
ใช่สดๆครับ
อืม
มหาวิทยาลัยรังสิตด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วก็การที่จะมีการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะมีการจัดขึ้นวันไหนคะอาจารย์
ครั้งนี้จะจัดขึ้นวันที่20อังคารที่26
ค่ะ ค่ะ
สิงหาคมนะครับตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง4โมงเย็นที่ห้องออดิทอเรียมอาคาร
อืม ค่ะ
ดิจิทัลมีเดียก็คือที่ตึกนิเทศศาสตร์นะ
อ๋อตึก15
ใช่ค่ะ
ครับห้อง226 ซึ่งห้องนี้เราก็ใช้ประกวด
อืม ค่ะ
ดนตรีสากลด้วย
อ๋อ
นะครับ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะก็คือเราจะแยกเป็นสองประเภท ใช่ไหมคะอืม
ครับครับครับสองประเภท
ค่ะ อ่ะ
แต่ในปีนี้ก็เป็นประเภทดนตรีไทยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ครับหนึ่งปีเนี่ยเราจะมีประกวดดนตรีไทย
กับ
อ๋อ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กับประกวดดนตรีสากล
อ๋
ค่ะ
ชิงถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ
ใช่ค่ะจะมีสองแบบ
สองช่วง
มีสองแบบสองช่วง
สองช่วงอืม
ช่วงเดือนสิงหาเราจัดดนตรีไทย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเดือนธันวาเราจะจัดดนตรีสากล
ค่ะ
เป็นแจ๊ส
อืม
อืม
ออก competition
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงในด้านของบทบาทของทางมหาวิทยาลัยล่ะคะในเรื่องของการจัดประกวดแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการอนุรักษ์แล้วก็สนับสนุนให้เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย หันมาสนใจดนตรีไทยมากขึ้นทำไมมหาวิทยาลัยรังสิตถึงเล็งเห็นความสำคัญในด้านนี้คะ
ครับ ก็ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยพยายามจะสร้างมาตรฐาน
ค่ะ
ค่ะ
ระดับชาติ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นที่น่าภูมิใจเพราะว่าขณะนี้เนี่ยประกวดเต็มวงเนี่ย
ค่ะ อืม
จะเหลือแค่ที่เราที่ชิงถ้วยสมเด็จพระนางเจ้า
ที่เดียว
ที่เดียวครับ
ที่เดียว
โอ้โหน่าภูมิใจมาก
สำหรับ ชิงถ้วย สมเด็จพระนางเจ้านะครับ
ค่ะค่ะ
โอ
ครับ
้
อืม
ส่วนรายการอื่นๆเนี่ยเช่นรายการของ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
ค่ะ
ค่ะ
มัธยมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอีกรายการหนึ่งแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รายการของเราก็คือชิงถ้วยสมเด็จพระนางเจ้า
อื
อ๋
ม
เหลืออยู่ที่เดียว
อ
เหลืออยู่ที่เดียวอะ
ส่วนที่อื่นๆอาจจะชิงถ้วยสมเด็จพระเทพ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นรายการเดี่ยวเครื่องมือ
ค่ะ
เฉพาะเครื่องมือ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่
อืม
ถ้าเต็มวงแล้วเนี่ย
เต็ม
ค่ะ
ของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ครับเราก็ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ค่ะ
ซึ่งรู้จักกันในนามว่านาฏศิลป์นะครับ
ค่ะ
ท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
เราจัดร่วมกัน
ค่ะอืม
ครับ
โอ้ถือเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัจจุบันก็จะเห็นแค่
ใช่ค่ะ
จัดเต็มวงเนี่ยแค่เป็นดนตรีสากลซะส่วนใหญ่
ครับ
ใช่
ค่ะดนตรีไทยเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีนะคะ
จะค่อนข้างน้อยแล้วก็เด็กๆ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สมัยนี้ก็จะหันไปนิยม การเต้นแบบเกาหลีบ้าง
ใช่ค่ะเต้น
ใช่
ทางฝั่งยุโรปบ้าง
ครู
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่เห็นก็ยังมีเด็กไทยที่อนุรักษ์ในด้านของดนตรีไทยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คะอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ นี่อาจารย์คะถ้าหากว่าเด็กรุ่นใหม่ที่มีความสนใจในด้านของดนตรีไทยเนี่ยแล้วเขาก็อยากจะเรียนดนตรีไทยแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดให้สร้างอาชีพของเขาได้ในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องเริ่มต้นจากจุดไหนแล้วก็ต้องมีการพัฒนาการไปยังไงบ้างคะ
อันดับแรก
ค่ะ
รักก่อน
ใจเราต้องรักก่อน
อืมใช่
ใช่
ค่ะ
รักแล้วก็ ไปหา แล้วก็ไปฝึกซ้อม
ค่ะ
ค่ะ
ไปพบครูดีๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เราสามารถมีพัฒนาการแล้วก็เจริญเติบโต
ค่ะ
สามารถประกอบอาชีพได้ครับ
อืม
อืม
ยืนยันนะครับ
ค่ะเพราะอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบเอ้ยถ้ามาเล่นดนตรีไทยเนี่ยเราจะไปประกอบอาชีพอะไรส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบเป็นห่วงลูกแล้วก็คาด
ครับ
แบบขัดขวางไว้ก่อน
ค่ะ
อืมจริงๆแล้วอาจจะต้องมีการปรับความคิดของคุณพ่อคุณแม่จริงๆแล้วดนตรีไทยยังมีสายอาชีพยังมีอาชีพให้ต่อยอดอีกเยอะแยะเลย
มีครับมีครับปัจจุบันเนี่ย
อืมค่ะ
นักเรียนมัธยมที่สนใจเรียนดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยดนตรีสากลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ มีจำนวนมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นกลุ่มที่อาชีพขาดแคลน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ใช่
แต่ส่วนที่ คนไหนไม่ได้ประสงค์ไปทำอาชีพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้ความรู้ติดตัวไป
ค่ะ ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะเอาละค่ะแล้วก่อนที่จะจากกันไปนะคะอาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์ค่ะเชิญชวนนะคะหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้เต็มที่เลยค่ะกับการจัดการแข่งขันนะคะที่จะมีขึ้นในวันอังคารที่ 26 สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับก็ขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าการประกวด ดนตรีไทย ชิงระดับมัธยมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในครั้งนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่ 11 แล้วเราจัดขึ้น มีความน่าสนใจก็คือ ในทั้งแบบเป็นวงแล้วก็ระนาดเอกเป็นเพลงที่เราคุ้นหู ก็จะได้พบกับนักดนตรีมือ เอกของโรงเรียนมัธยมเป็นนักดนตรีรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งจะได้พบกับนักดนตรี เดี่ยวจะเข้เพลงลาวแพน
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ ไพเราะมากนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญมาพบกับ การแข่งขันในครั้งนี้นะครับที่จัดขึ้นในวันที่
ค่ะ
26 สิงหาคม
ค่ะ
2557 นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ห้อง 226
ค่ะ
ค่ะ
อาคารดิจิตอลมีเดียนะครับ
ค่ะ
ก็คืออาคาร
ตึก15 ค่ะ
ตึก 15
15 เนี่ย
หลายๆคน
ครับ
ที่เราอยู่ตรงนี้แหละ
นักศึกษาใช่ค่ะนักศึกษาม
อืม
ใช่ครับ
รังสิตถ้า
ค่ะ
ดูอยู่นะคะก็สนใจก็มาได้เลย
ค่ะ
มาได้เลยครับ
ค่ะที่ตึก 15ค่ะ
บุคคลภายนอกสามารถเข้ามาชมได้ใช่ไหมคะ
มาได้ครับมาได้ครับ ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าไม่อยากที่จะให้ดนตรีไทยนะคะที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะอันดีงามของประเทศเราสูญหายไปก็ช่วยกันอนุรักษ์นะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้ามานะคะชมการแข่งขันที่ทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะได้ มีบทบาทสำคัญในการจัดในครั้งนี้ด้วยเอาเป็นว่ารายการของเราต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะกับอาจารย์วสันต์ยอดอิ่มอย่างยิ่งนะคะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
ที่วันนี้นะคะก็มาแนะนำนะคะในเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับดนตรีไทยมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็เราทั้งสองคนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
และสำหรับในช่วงหน้านะคะเราจะมีอีกหนึ่งช่วง
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงหน้าค่ะกับในช่วงของ Wisdom Community
Wisdom Community ใช่ค่ะ
ค่ะใครที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแป้นพิมพ์ถึงต้องเรียงตัวอักษรเป็นฟหกดเอกอาสวเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำตอบกันค่ะ
ค่ะ